สวัสดีทุกคนกันด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Roblox Doors กันอีกครั้งนะผมเย้ วู้ ว้าวโอเคครับผมทุกคนก็วันนี้ครับผมยังอยู่ในวัน April Fool Day อยู่นะผมซึ่งวันนี้พี่ยังเล่นอยู่ภายในวันที่1 เมษายนอยู่นะครับผมทุกคนก็มีเพื่อนๆบอกมาในคอมเมนต์นะผมว่าพี่ฮะมันมีการอัปเดตใน map ธรรมดาด้วยเฮ้ยมันมีด้วยเหรอครับผมทุกคนงั้นเราต้องลองไปเช็คดูกันครับผมมาเดี๋ยวเราเข้าหลัง back door ก่อนเผื่อมันมีอัปเดตครับผมเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยพี่เล่นไปนะตอนตี 3โหมดเรโทรมันยังไม่ได้แบบอัปเดตเข้ามาเลยครับผมซึ่งพี่ก็เลยไม่รู้ว่าโหมดธรรมดาเนี่ยมีอัปเดตหรือเปล่าเนาะโอ้มาแล้วทุกคนหลังประตูมีอะไรเฮ้ยมันไม่ให้เราไปว่ะมันไม่ให้เราไปว่ะโอ้โห เอาละครับผม มาดูกันนะผมว่า back door มีอะไรอัปเดตหรือเปล่าเผื่อมันจะใส่อะไรเข้ามาใหม่ครับผมแต่เพื่อนๆบอกว่า map ธรรมดานะเอาละครับผมทุกคนก็สรุปว่าใน back door ยังไม่มีอะไรอัปเดตเข้ามานะผมทุกคนโอเคไปต่อที่ hotel ครับผมพี่ยังไม่เห็นตัวอะไรแปลกๆมานะโอเคใน hotel อาจจะมีอะไรครับผมไปดูกันนะมาแล้ว เข้าสู่โรงแรม hotel เอาละครับผมทุกคนเจ้าเดชก็น่าจะยังอยู่เนาะ ไปครับผมพี่ว่าต่อไปพวก Siren
Aw man, got the key. Now I can unlock the door.
ตกใจหมดเลยอะไรวะ เฮ้ยมันมีเสียงด้วยวะ <laughs> ห้องที่หนึ่ง
Door noise.
เฮ้ย เสียงดังไปป่ะเพื่อน แล้วก็โหเสียงโคตรดังเลยเฮ้ยมันมีเสียงภาคว่ะเอาจริงดิ โอ้โห ห้องที่สอง
New room time.
จ้า พี่ว่าพี่ควรลดเสียงหน่อยไหมพี่ลดเสียงไอตัวของพี่นะตกใจอ่ะ
Eark.
มันดังจนตกใจอ่ะห้องที่สามมันพูดเลยของมันวะ <laughs> ห้องที่สี่
I'm opening the door.
โอเค I'm opening the door ใช่ไหม ห้า
I hope there's nothing scary in here.
แล้วกูจะฟังไอ้รัฐได้ยินไหมเล่า
Yes!
ว้าย
Own!
<laughs> ตูไม่ได้ตกใจไอ้นั่นหรอกตูตกใจเสียงเองนี่แหละโถ่เอ้ยห้องที่หก
Anybody in here?
ห้องที่เจ็ด
Welcome to a new room.
<laughs> ตูตกใจเสียงไอ้คนภาคอะ แปด
Knock, knock. Who's there? The door.
<laughs> จะพากตรงทุกห้องเลยไงวะ
Rev up those fryers.
ห้องที่เก้าห้องที่ 10แล้วรวมกับเสียงตัวบ่นคือจะไม่ได้ยินอะไรเลยนะเสียงสกีดเสียงลัดมาห้องที่11นะฮะ
Ear. Follow me.
11แล้วก็ต้อง12ดิใช่ไหม 12 ตัวยังไม่เจอ
Let me get the door for you.
ambush เลยเพื่อนขอตัวเจอ ambush หน่อยได้ไหมห้องที่13ฮะ
Open sesame.
ไอ้รัดจะมาไหม14
I wonder when floor 2 is coming out.
มาแล้วไอ้รัดมาแล้วเอ้า เจ้าไงเนี่ย Can't you see I'm walking here? อะไรวะ <laughs> เสียงโอ้โหเสียงไอ้รัฐเหรอเมื่อกี้เสียงไอ้รัฐเหรอ ตัวหลงไปหมดแล้วเนี่ย15เสียงสะกิดเป็นไงวะเสียงสะกิด เดี๋ยวยังไงก็ต้องเจอมันอยู่แล้วผม16
The life of the party has arrived.
โอเคปล่อยเขาพูดไปฮะทุกห้องเลย17
New room alert.
<laughs> เออวะก็ตลกดีนะ18
Live, laugh, new room.
แต่มันทำให้เราไม่มีสมาธินะพี่ไม่มีสมาธิเลยเอาจริงๆ19
Error, error.
พอมาฟังมันเนี่ยแหละ พอมาฟังนี่แหละเสียงคนพูดเนี่ย20
The life of the party has arrived.
ไอแกก็มีเสียงเหมือนกันเหรอเสียงเงี้ยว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 เหมือนแมวเมื่อกี้อะ <laughs> โธ่เนี่ยแล้วก็อัปเดตทุก วัน
Oh yeah, I got an item.
อัปเดตบ่อยด้วยนะช่วงเนี้ยช่วงไม่อัปเดตก็ไม่อัปเดต เลย
Ladies first.
จนตูเลิกเล่นไปแล้วอะ เออ อ่ะจ้า แล้วแต่ อันที่คุณสะดวกสบายอะ โอ้โห ใช่ไหมพออัปเดตก็อัปเดตแบบรัวๆครับผมพอไม่อัปเดตก็ไม่อัปเดตเลยจนตูเลิกเล่นไปพักใหญ่ๆเลยครับผมช่วงนั้นแต่พออย่างที่พี่บอกครับผมถ้ามีเกมมันมีการอัปเดต
I wonder when floor 2 is coming out.
จ้าพูดแต่งแข่งกับตูด้วย <laughs> พูดแข่งกับตูด้วยถ้าเกมมันมีการอัปเดตหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าเกมไหนอ่ะพี่จะชอบเข้าไปทำครับผม24คือเหมือนกับมันมีอะไรให้ทำไง25
Oh, after you.
ซิกมีไฟกระพริบอะ มาไหมร้านอะ 26
Door, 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 door.
ต่อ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 ดอดอดอ <laughs> อะไรของมันวะ27นะฮะ
What I want hides behind another door.
มาไหมไอ้รัฐ จะมาก็มานะเว้ยอย่าไปมาห้องที่มันไม่มีตู้28
Ear.
29
Doors, doors, doors all around me.
อย่าบอกนะ มาห้องนี้ ตู้จบเลยนะ30
I hope there's something cool in here.
ไม่มีตู้นะ รัดอย่านะ โอเค ไม่มีครับผมปลอดภัย มาแล้วเจ้าซิกมีเสียงเหมือนกันว่ะทุกคน เออแค่นี้เหรอ เอาดิพูดต่อพูดต่อตูกำลังฟัง <laughs> ตูกำลังฟังอยู่พูดต่อเลย เอ้ย 32
Make way, I'm entering the room.
โอเค 33
The life of the party has arrived.
โคตรเสียสมาธิอะเวลามันพูดอะบอกเลย34
Ear.
เสียสมาธิจะจัดนะ35อิ๊ว ทั้งคลิปเลยป่ะเนี่ยเฮ้ยไปพูดทั้งคลิปเลยป่ะ
Open for business.
โอเค 36วู้ bye bye เจ้าติ๊กน้อย
I hope there's something cool in here.
37
I didn't mean to scare you.
แม่ขยันพูดซะด้วย
Yeah, I got the key.
ขยันพูดซะด้วย
Oh yeah.
Oh yeah lockpick oh yeah แล้วไงต่อ เปิดห้องต่อไป38
New door time.
โอ้โห ลัดมา เฮ้ย
Don't look at me! I'm allergic to attention.
ตูฟังเสียงไม่รู้เรื่องเลยโอ้โห ไอ้รัดมาเมื่อกี้คือแบบเสียงมันสวนกันนะ40
I hope there's nothing scary in here.
ตูกำลังตั้งใจฟัง
Try knocking next time!
เฮ้ย โอ้โห สะดุ้งตูอีกแล้วไอ้โหติโมตี้ เฮ้ย สะดุ้งตูตลอดเลยเว้ย41โอ้ตีโม ตี้เอ้ยแค่ลำพังมันมาเฉยๆก็ตกใจแล้วฮะมันจะพูดได้อีก42
New room time. Hello!
เห็น <laughs> โลก็มาว่ะ <laughs> เอาละครับผมทุกคนโคตรปั่นนะเอาจริงๆพูดเลยนักหนาเนี่ย 43พูดอย่างกับมากระตู
I hope there's something cool in here.
นึกว่ามาด้วยกันเถอะ <laughs> นึกว่ามาเล่นด้วยกันเถอะ43แล้วก็44ใช่ไหมใช่ดิ ตูผิดปะวะ
Oh, after you.
โอเค สวยถูกใจ45
I hope nothing kills me in here.
มาไหมมันชอบมาทีหลังอ่ะ 46อยู่แบบนี้มันไม่มาหรอกมันจะมาห้องแบบ
One step closer to victory.
ไม่มีตู้อ่ะ คือเราเดินเลยมาแล้วสัก 2-3 ห้องอ่ะมันค่อยมาติดดีเลยฮะ
Knock, knock.
47
Who's there? The door.
48
Open for business.
มาไหม
Oh yeah, I got an item.
โอเค ไม่มานะ49
Got a brand. The life of the party has arrived.
ไม่มานะปลอดภัยโอเคฟิกเกอร์เจอกันหน่อย
I hope nothing kills me in here.
Meow.
เฮ้ย อะไรวะ เมื่อกี้เสียงฟิกเกอร์เหรอเอียว
Wait, where'd you go?
<laughs> โอเค
I got you all figured out.
จ้าเฮ้ยเดี๋ยวเสียงเขาแหบใช้ได้นะ
I was reading that. I got you all figured out.
เสียงเขาแหบใช้ได้นะทุกคน เดี๋ยวพี่ฟังเสียง ฟิกเกอร์ไม่รู้เรื่องเลยว่ะ
Rawr. I was reading that.
ดูฟังเสียงฟิกเกอร์ไม่รู้เรื่องพูดเบาๆเลยดิ
Papa's got a brand new bag.
โอเค
Hee hee.
มันได้ยินพี่หรือเปล่าวะนะ ทำยังก็ได้ยินกัน มาละ โอเค เงียบใจสมาธิฮะ
I got you all figured out.
โอ้โห เกือบโดนแล้วตู ไปเล่นอะไรใกล้ๆมันวะปามี่โอ้ ศูนย์
Meow.
ไม่เจอเลย ฟึบ
I was reading that.
มาแล้วพวกมาแล้วพวกมาแล้วจอดก่อนปามี่จอดก่อน เดี๋ยวตุยศูนย์ 0730
Rawr.
ตูก็ทำได้นะเว้ยเสียงเนี่ย0730ตูลืมมาเนี่ย X
I was reading that.
ไม่ได้ อยู่ไหนวะอีกเล่ม
Rawr. I was reading that.
5โอเค เลิกพูดก่อนฟิกเกอร์ตูเสียสมาธิหมดแล้ว ไป
I was so
Error, error.
ไป
mad.
bye bye วู้ โคตรเสียสมาธิเลยว่ะทุกคนคือพี่ต้องเงียบฟังฟิกเกอร์มันฟัง ไม่รู้เรื่อง
I wonder when 4-2 is coming out.
Look, Bob, visitors!
หวัดดีเจ๊บ๊อบกอบบิน หวัดดี คุยกับฉันป่ะ
<laughs> You look funny, hombre.
ฮะไอ้นี่มันไม่มีข้อความข้างบนหัว ว่ะ
So, how'd you get here, dude?
มันพูดอย่างเดียวเลยว่ะทุก
What?
คน
What do you mean you don't know?
เหรอ ปึ๊บ
Nothing happens?
Bob looks a little different today, dude.
<laughs> มีการบอกตู ด้วย
Maybe a new haircut?
ว่าไงเจ๊พูดได้ ยัง
Got a new item.
เอ้า เจ๊พูดได้ว่ะทุกคน เอาละครับผม
Oh shoot, what's this?
โอเค งั้นเปลี่ยนเพลง ไม่ได้ไม่พูดว่ะ ให้ทิปให้ทิปแล้วไงไม่พูดให้ทิปแล้วไม่พูดกับตู ตูไปก็ได้
I hope I don't die in here.
โอเค bye bye ทุกคน53มันอัปเดตการพูดมาแค่นี้เหรอ มันจะมีอะไรอีกไหม
I just
54
opened it.
อะไรวะ ตูไม่รู้เสียงอะไรเป็นเสียงอะไรเดี๋ยวก็ตุยก่อน 55
Open sesame.
มาละ ไอ้รัดมาอีกแล้ว ชัวร์ชัวร์ทุกคน ห้องของเจฟบ๊อบกอบบินปิดอีกแล้วครับผมปิดทำการอีกแล้วฮะ โอ้โห ตูได้ดูบ่อยเหลือเกินนะช่วงเนี้ยเฮ้ย ไอ้นี่เขาขยันวิ่งผ่านนะรัฐเนี่ย เออปิด <laughs> ปิดจริงๆว่ะ <laughs> ปิดอีกแล้วเป็นไงกลัวรัดเหรอ
What? You thought those guys only ate humans? <laughs>
<laughs> กลัวรัดกลัวรัดก็บอกดิโอเคไปก็ได้วะ เฮ้ยมันจับ ได้ไหมเอาไว้กางเขนจับได้ไหม ไม่ได้เหรอ ว่าไงบ๊อบตุยไปแล้วใช่ไหมเราอะ
Who is that guy?
Nothing happens?
เอ้า โอ้โหตูไม่น่ามายืนเล่นเลย ไปแล้วก็ได้ โอเคครับผมทุกคนไม่มีอะไรแล้วนะตรงนี้เจอละคิดเจาะไปหนึ่งที54 <laughs> ตูไม่น่ามายืนเล่นเลย55ตูมายืนเล่นทำไมวะ เอาละครับผม56โอ้โห เสียเลย แล้วรอบนี้เราไม่ได้เอาไอ้กุญแจห้องนั้นมาด้วยห้องที่แบบเพิ่มยา57
Door.
หวัดดีเพื่อนมืดเกิน 58
I hope I don't die in here.
มืดจัด วู้59
Another open door.
เมื่อก่อนอะไม่มีไฟฉายมันยังเดินได้นะเว้ยเดี๋ยวนี้มันมืดจัดเลยครับผม
Aw man, got the key. Now I can unlock the door. No.
อะไร60
Knock knock, who's there? The door.
มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงกว่านี้ไปเพื่อน61
It's this way.
มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงกว่าเสียงพวกเองไหม <laughs> เสียงภาคเนี่ยฮะ เฮ้ยโอ้โหสลักอยู่ข้างในเห็นแล้วแบบชัดเจน
Oh, hello there.
เฮ้อ สกิด <laughs> นั่นมันเสียงเองเหรอ โอ้โห ถ้ามาแบบนี้ใครๆเขาก็รู้ ใครๆเขาก็ได้ยินมัน hello มาก่อนเลยครับผม แต่ตอนที่อยู่ห้องไอ้เจ้าเจฟอะพี่ไม่ได้สนใจไง ตูต้องกลับทางไหนเนี่ยเอาละฮะตอนนี้ไม่ลุ้นอะไรฮะเราลุ้นว่าพี่จะเจอ ambush หรือเปล่า 62มาลุ้นกันว่าพี่จะเจอ
Oh, after you.
ambush หรือเปล่า
Oh, hello there. Anybody in here?
อ๋อสกีดพูดได้ว่ะทุกคน มาแล้ว <laughs> เสียงไอ้เจ้ารัดอะคือมันโคตรกบประสาทครับผม แบบเหมือนจะทำให้เราไม่รู้ว่าไอ้เจ้ารัดอะมันมาถึงตรงไหนไง อ้าวชิปแล้วตูไม่ได้ดูตัวเลขมา64อ้าว64 2ก็เหลือ65อันเดียวดิ ถูกต้อง
I hope I don't die in here.
โอเค นี่ครับผมทุกคนวิธีดูง่ายๆฮะถ้ามันมีเลขเหมือนกัน2ห้องแสดงว่ามันไม่ ถูกแล้ว
No locks can stop me.
อ่ะ66
Doors, doors, doors all around me.
เออ โอเค
Knock, knock.
67
Who's there? The door. You might want to hear this.
<laughs> ตูก็ชอบสกีดมาเลยว่ะ
Open for business.
เฮ้ย มีลูกตาแล้วเหรอ นี่ก็ไวไป ไม่มีของด้วย ห้องนี้ก็เข้าไม่ได้69
I hope there's nothing scary in
มาไม่รัดอ่ะ70
here. Door.
มาแน่ พี่ว่ามาแน่ ตูบอกแล้ว ตูบอกแล้ว มาแน่ ตูรู้ รัด ตูรู้ใจเอง ระวังสกีดมา71ใจเอ๋
Ear.
72เหมือนไฟฉายจะใช้ได้นานขึ้นนะ เฮ้ย ห้องจะซีไฟดับได้ไงวะ อ๋อ มันยังไม่วิ่งห้องนี้นี่หว่าใช่ไหมมันยังไม่วิ่งห้องนี้ครับผม
Open sesame.
73มา เจ้าซีก เจอกันแล้วหน่อย74
Fear me and my superpower!
เอาละ <laughs> พูดอะไรของมันนะก็ไม่รู้เฮ้ยขยันพูดซะด้วยนะไอ้พวกนี้
Get back here!
พูดไม่รู้เรื่องยังขยันพูดซะด้วยนะไป 75 วู้ฮู้76
I'm entering the room. Make way, here I come.
Get back here!
Door noise.
77 78
I hope there's nothing scary in here.
โอเค ถูกใจ 79
Welcome to a new room.
80ไปดิ
I'm opening the door.
ตืดเฮ้ยเอาไฟฉายตู้เป็นไรอะ ไฟฉายตู้ทำไมไฟดับอะไฟหมดอะ
Knock, knock.
81
Who's there? The door.
That's it.
เอ้า
Nobody messes with me.
ไอ้นี่กิน
No! Come back! We're not done!
ฮะ
I hope I don't die in here.
82ขยันพูดซะด้วย 83
Open for business.
หอ
So hey, I'm Halt.
เฮ้ย หอก็มีเสียงว่ะ
You know, I hope you're doing all right.
<laughs> มันมีเสียงทุกตัวเลยว่ะ มีคนพากนะเนี่ย
Yeah, I'm Halt. And yeah, I guess
ไม่ใช่คนเดียวกันใช่ไหม
you're in my room. You gotta walk forward or backwards.
หอไอหอ
Just,
เดี๋ยวตัวไม้ กางเขนจับเลยนะตัวมีไม้กางเขนนะบอกไว้ก่อน
feel a little balls, say,
นะ
turn around your screen every time.
หอ
I gotta turn around.
ไอหอเพื่อนรัก
Some find that a little difficult or if I don't really understand, but,
ฉันมีไม้กางเขนนะเว้ย ปล่อย <laughs> ตัวอะไรตัวจะถึงทางออก
personally, I think it's pretty easy to understand.
เฮ้ยโอ้โหเกือบ
I don't know.
โดน
Some people don't find it so easy,
เกือบโดนนะทุกคน
it's just weird. And even those who find it easy, just
Come on, everybody.
84 สวยวู้ เอาละวะแอมบุต วันนี้ไม่ได้มาตามหาใครหรอกรอแอมบุตตัวเดียวเลยว่าตั้งแต่อัปเดตทำไมไม่มา
I hope there's something cool in here.
85ทำไมมันไม่มาวะ เฮ้ย Ambush นี่ยังไม่รวมที่ตูไปรวบรวมอัปเดตทำคลิปตั้ง30กว่ารอบ ยังโหยังไม่มาอีกอะ 87
Welcome to a new room.
Ambush ต่อให้ตุยตรงนี้ถ้า Ambush มาตูก็ยอม ขอร้องเลยมาเถอะ
What I want hides behind another door.
เรียบร้อย88
Let me get the door for you.
ไม่มีแล้วครับ ถ้าถึงตรงนี้ Ambush ไม่มาแล้วฮะ จบ จ้า จบเลย อะไรของ Ambush วะไอ้นี่หายตัวนะพี่จะตามประกาศจับจนกว่าพี่จะเจอมันเอาจริงๆจนกว่าจะเจอมันอะ90ครับผม
Ear.
ระวังฮะตูเคยเหยียบมาแล้วเหยียบบ่อยด้วย91
Ear.
เฮ้ย ถ้ารัดมาก็ง่ายดิมีเสียงอะใช่ไหม
I'm entering the room.
เฮ้ย รัด แล้วไม่เอาเสียงมาล่ะ มันเบิ้ล ไม่เบิ้ลว่ะ รอบนี้ไม่เบิ้ลว่ะ ถ้าพี่พลาดพี่จะไอ้นี่เลยนะเอาไม้กางเขนจับเลยนะ5 9 4
The life of the party has arrived.
9 5
I'm opening the door.
มา
Who is that guy? Ah!
โอ้โห
Don't look at me! I'm allergic to attention.
ตูฟังไม่รู้เรื่อง มาอีกไหม เดี๋ยวสกีด เดี๋ยวรัดเดี๋ยว Ambush เดี๋ยวอาย
Are you listening?
97โอ้ย เอา
Wires. Ow.
ตุยดิ โอ้โหเสียงฟ้าร้อง เสียงไอ้พวกนี้อีก ตูฟังไม่รู้ เรื่อง
You might want to hear this! Door, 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 door.
จ้า จ้า เสียงอาย ที่
I can see you.
ตูจะใช้ไหม ตูจะใช้ไม้กางเขนจับให้หมดเลยพวกเนี้ย99
I'm entering the room.
มาดิ มาดิ ตูจะใช้ไม้กางเขนจับให้หมดเลยมาดิ เข้ามา โอ้โหห้องที่ 100โอ้โห
Door noise.
สุดเหลือจะเชื่อจริงๆครับผมตัวยังรอดมาได้โอ้โห ไม่สมควรรอดใช่ไหมสภาพเนี้ย คือแบบอะไรของพวกมันวะ วุ่นวายจัดๆครับผม ตอนเสียงฟ้าผ่ามันก็มั่วแล้วใช่ไหมทีนี้พอมีเสียงสกีดเสียงอายเสียงรัดโอ้โหปนกันไปหมด คืองงอ่ะจริงๆคืองงมากครับเมื่อกี้ ไป พูดอะไรไหมเราอ่ะชั้นร้อยอ่ะ พูดอะไรสักหน่อย พูดอะไรสักหน่อยดิ ไม่พูดซะด้วย พูดไหม พูดไหมพูดไหมโอ้โหโคตรเร็วโคตรเร็ว
You better stay quiet or I'll get you.
โอเค ตัวค่อยๆเดินแล้วเพื่อน ไปทางนี้ก็ได้วะ อะไร ร้องทำไมอ่ะ อยู่ไหน โอเคฟังเสียงดีๆฮะทุกคน
Meow.
ใช้ไฟแช็กมันเห็นเยอะกว่านะเนี่ยเห็นไหมไฟแช็กมันทั่วห้องกว่าครับผมถ้าชั้นลอยนะ ไฟฉายเอาไว้ส่องห้องไอ้นั่นพอ
Ruff, ruff.
เลี้ยว มันพูดอยู่มันพูดอยู่ ไฟฉายเอาไว้ส่องห้องไอ้นี่พอสวนดอกไม้อะ เหลืออีกหนึ่ง ครบ มันอยู่ไหนวะ ไปแล้วจ้า พี่ไปแล้วจ้า <laughs> ถึงยังไงพี่ก็มีไม้กันเขตนะเว้ยเข้าใจปะ เออฟิกเกอร์ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกไปดิวิ่งดิ โอ้โหเอาละครับผมมิติแสงดาวของพี่มันหายไปใช่ไหมพี่เอากลับมาใส่ใหม่เว้ย
Meow.
เอาละครับผมทุกคน ฟืด ปึ้งโอเค วู้ฮู้ ใส่เข้าไป นี่ไง <laughs> ไม้กางเขนไม่ได้ใช้เอา เฮ้ย ทำไมเหมือนเมื่อกี้มีขวดยาลงมา อ๋อมันเหมือนมันเทน้ำยาครับผมทุกคนขวดยาเขาเทน้ำยาออกครับผมแล้วมันก็เพิ่มมาอีกมิติเนาะถามว่าที่มีคนถามพี่ว่าถ้าเกิดว่าเอาน้ำยามาใส่เพิ่มมิติที่3ได้ไหมอันนี้ทางวิกิบอกมาเลยนะครับผมว่าไม่ได้เนาะโอเคพี่มีไม้กางเขนทั้ง2อันเลยว่ะเอาเฮ้ย เอาไปใช้อะไรดีวะเนี่ยทีเนี้ย ตัวไปใช้อะไรวะเยอะขนาดเนี้ย โอเค เจอกันว่ะ เจอกันว่ะฟิกเกอร์ ว้า let's go ไปไปไป ออกไปเลยฟิกเกอร์ไปเต้นข้างนอกโยโยไปเต้นข้างนอก วันนี้ไม่มีอะไรอะมีแต่เสียง โอเคเปิดลิฟต์มา จัดมาครับผม ฟึบ6คือมันจริงๆมันยากไหมต้องบอกว่ามันหลอนเสียงมากกว่า <laughs> เสียงมันลุมกันไปหมดเลยอะจริงๆแล้วเลือดคือแบบเกือบไม่รอดนะแต่ยังรอดมาได้เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับผมทุกคน ยังได้อยู่ แล้วตอนโดนหนามแทงทำไมตูไม่ตายวะ ใช่ไหม หรือว่ามันไม่สามารถแบบหนามไม่สามารถ ทำเราตุยได้ใช่ปะ อะไรวะเลขอะไรวะ ไม่ได้ดูแล้วด้วย โอเคเลข8ครับผม ผ่านฉลุย สบายมาก ไปโอเค มาฟิกเกอร์ วิ่งพร้อมบนตูมาด้วยวิ่งพร้อมบนตูมาด้วยมา <laughs> เร็ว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 ฟิกเกอร์เร็ว ฟิกเกอร์ตูรออยู่เร็วรีบวิ่งมาดิโอ้โหลีลาวะ ลีลาจริง ฟึบ โอเคครับผมทุกคนโอ้โห ชุดยังบั๊กอยู่เลยอะ <laughs> มาว่ะมาว่ะหัวจุกมาอีกแล้วครับผมเสื้อเนี่ยเขาเขียนว่า I love door นะผมทุกคนว้าว โอเค ปัดผมซะหน่อยหัวจุกปัดผมซะหน่อย <laughs> โอ้โห ตึงตึงลงลิฟต์ยังลงลิฟต์ปุ๊บได้ไปเจอ door for two ได้ไปเจอ door for two เลยไหม ลุ้นครับผม <laughs> เขายังไม่ได้ใส่มาปามี่เขายังไม่ได้ใส่มาใจเย็น ตึง ตึง To be continue เนวเนวเอาอีกแล้วเมื่อไหร่จะได้เล่นเนี่ยรอมาเป็นปีดอ ก็โอเคจบไปชั้น100ไปที่เรียบร้อยครับผมวู้ฮู้เย่ โอเคครับผมทุกคนก็ให้เห็นแล้วนะผมสรุปนะฮะใน April Fool Day นี้นะผมในเรื่องของ Backdoor ไม่มีการอัปเดต 100% ครับผมพี่วิ่งผ่านมาให้ดูแล้วเนาะแล้วก็พี่จะตัดคลิปให้มันสั้นนะผมถ้ามันไม่มีอะไรเลยเนาะแล้วส่วนชั้น100นะผมก็มีเสียงภาคเข้ามาครับผมไม่ว่าจะเป็นการเปิดประตูได้ของหรือว่าจะเป็น Entity ต่างๆนะผมคือมีเสียงกันหมดเลยครับผม ความน่ารักของพี่พี่ชอบ Screech ที่สุดนะคือปกติ Screech มันจะฟิตอย่างเดียวใช่ไหมมันจะฟิตมาอย่างเดียวฮะแต่รอบนี้คือมันพูดมาด้วยมันแพร่มมาด้วยเลยฮะแล้วก็พอมันโดนไล่มันก็ยังจะแบบบ่นออกไปครับผมน่ารักดีครับผมทุกคนน่าจะมีแค่ April Fool Day เท่านั้นนะผมแล้วก็โหมดเลโทนะผมพี่ได้ลงคลิปไปแล้วโอเคครับผมทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตนะผมช่วงนี้ Doors อัปเดตบ่อยเดี๋ยวจะทำลงให้ดูกันเรื่อยๆครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้ฮู้เจอกันใหม่ครับผม